เจอแล้วกำลังงามเลย พู้นนะ เอ้ย มันปู นี่กำลังงาม อยู่นี่ อุ่มเหมือนเอียงเหอะใหม่พุ่น นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดปวกฝรั่งเด้อนี่ นี่ มันดอกบ่งามแล้ว นี่ เห็ดปวกฝรั่งพะนะ เห็ดปวกฝรั่ง เจอแล้วงามมาก เจออีกแล้วค่ะ นะ โอ้ยกำลังงาม เนี่ย เดี๋ยวฝนตกใส่มันมันกำลังงาม นี่ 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 เกิดอยู่เป็นแป้นนี่ได้ยินก็จะแม่นเกิดจะแม่นเกิดกลางทางเนาะเขาก็เหยียบตัวนั่นดีนั่นดีกลางทางทางคนย่างนั่นน่ะพูนอยู่พูนอีกโอ้ยเขาไปลี่ในพูนเขาก็เห็นได้เว้ย เฮ้ย งามแท้เฮ้ย โอ้ เอาจังได๋ล่ะนี่เด้ เจออีกแล้วกำลังงามเลย ดอก ดอกกำลังงามบุญ นี่ โอ้ยยุ่งก็ได้ งามตัวนี้ ตัวนี้งามคักพุ่นนะ เศร้าเก็บหมากใหม่มาหาเก็บเห็ดเลย ว่าสิเก็บหมากใหม่ต่อมือมืออื่นจึงเก็บดอกปื๊ดเบิ่งเงานี่ นะ มันทันใหญ่อยู่ โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย งามแฮง โอ้ย เกิดจีกันปานนี้จะสิใหญ่อยู่บ่ โอ้ยเนาะ อยู่ในหกคักโอ้ย อืม มองแทบไม่ออกว่ามันคือเห็ด มันคือ ใบไม้นั่นเห็นบ่ นั่น ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว นั่น เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย นี่ อืมนี่แต่ อันนี้เห็ดได้นี่ อันนี้มันยังน้อยอยู่ เกิดโตหนทาง ก็เป็นตะบ่รอดมันเป็นตะเขาเหยียบคักพะโล้พะงาน ใช่ล่ะเห็นอยู่ด้วยบางหันนี่เด้นี่เด้นี่เด้จุ่มนี่ แต่เกิดหมองหนทาง นี่สิพยายามเก็บแต่ดอกใหญ่ๆมันพะนะ มันสิหดได้บ่ มันคือเห็ดพะนะพะนะพะนะแทบสิแยกบ่ออกเลยว่าอันใดเห็ดอันใดใบไม้พะนะ นี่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  นี่ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ ไหนล่ะอยู่ไสอีกล่ะ อ่านี่เด้นี่เด้อันนี้ปิดอยู่นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ นี่ เกิดยากเกิดซ่าคักเลย เอาอยู่นี่ก่อน นี่อันนี้ปิดเบิดแล้วนี่ นี่ นี่ นี่ก็นั่งเต็งแล้วนี่ อืม เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนยาสีดา นี่แม่นเบิดได้นี่ แม่นเบิดได้นี่เนี่ยคือใบไม้นี่ นี่ก็แม่น อืม อืม นี่ก็แม่น นั่นก็แม่นนั่นนั่น นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งจุ่มนี่เบิ่งจุ่มนี่ นั่น นั่น เอ้ย เห็นไหมงามไหมงามไหม เอา นี่ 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 เอ๊ะตัวใดน้อยๆจงไว้ มึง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 ตาสะอ่อนตาสะอ่อนตาสะอ่อน นี่ ยาว โอ้ นี่ไง นี่ โอ้มันยังน้อยๆอยู่ก็มี หาเก็บย้อนเอาแต่ดอกมันใหญ่นี่เนี่ย นั่น เนี่ย นี่ โอ้ยแข็งเกเรเลยมันคือ คือจังมันสิอัน คือจังมันสิอันติดลบเบิ่งเด้เบิ่งเด้เบิ่งเด้เงานี่เบิ่งเด้เงานี่เบิ่งเด้เงานี่ ปื๊ด ปื๊ดมันยังยังเนี่ย ยังแน่ละบัดนี้ มันสิเอาออกมาเบิดเงาจั่งซี้ นี่ นี่ โอ้ย มันตัวนี้ยัง ยังบ่ทันใหญ่ปานใดอยู่ เอาไว้ก่อนมันบ่ทันใหญ่ นี่เบิ่ง หาเก็บตัวมันใหญ่ก่อนบ่แม่นเหยียบเบิดแล้วบ่พี่น่ะ เหยียบอีหลีโอ้ย หมู่เจ้าว่ามันคือใบไม้บ่เบิ่งเนี่ย ถ้าแม่นอันนี้ก็เหยียบไปเลยเด้นี่ มึงเนี่ย มีแต่เห็ดเด้นี่ น่ะ คือใบไม้ค่ะ อุ้ย อันนี้บ่แม่นเด้อ อันนี้บ่แม่น แต่ว่าอันนี้แม่นอยู่นี่ ดอกนี้บ่แม่น นี่ แต่ว่าดอกนี้น่ะแม่นอยู่ เดี๋ยวก่อน มึงเนี่ย นะ นี่ อันนี้แม่นอยู่นี่ นี่ เอามานึ่ง นึ่งจ้ำแจ่ว นั่น นี่ก็แม่น อุ๊ย จะแม่นสีมันคือใบไม้ครับ เก็บม่วนแท้เด้อนี่ <laughs> เต็มตาก็สิได้เมือเด้นี่ ไอ้ก้อนนี้เด้ นี่เด้ นี่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สีมันคือกันค่ะ เบิ่งแน่ อุ้ย เขาเหยียบมันจนหักตัวนี้ มุนกับหม่องเลย เอาะเหยาะ อุ้ย ตัวนี้ใหญ่แล้ว มันเป็นเห็ดอันนี้บ่นี่ เห็ดอีหยัง โอ้ย เห็ดอีหยังบุ มุนกับหม่องเลยนี่ โอ้ย ดอกแรกของปีซะมาน้อยแท้ละบัดเนี่ย มีอีกบ่ล่ะนี่ โอ้ มาเกิดโต้หนทางพอดี หาอีกก่อน บัดหามันมี โอ้ นี่ได้ดอกหนึ่ง เนี่ย เนี่ย นั่น นั่น สองดอกนี้ เอา เกิดโต้หนทาง คือสิบ่มีอีกดอกคือบัดเนี่ย <laughs> สองดอก <laughs> น้อยจิกิอยู่ ไปทางไหนล่ะ หาทางไหน ขนหมากไม้ไปรถได้นี่ ย่างไกลนี่ได้สองดอก เบิ่ง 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 งาม งาม เป็นคู่เลยบัดเนี่ย อุ๊ย นั่น เอา สรุปว่ามื้อนี้ได้สี่ดอก เอา มันสิพอแกงเหรอเด้นี่ อุ้ย เห็ดตออ้ออยู่ เวิ้งมัน นั่นน่ะ ว่าสิพ้อก็หาบ่ยาก โอ้ย เอาเลิศแท้ <laughs> มาเด้อมาลุ้นกันว่าสิได้กินบ่ดอกนี่ ว้าว โอ้ย เอ้ย เอ้ย ปาด ยังงาม อืดมาเด้อขวัญเอ้ยดอกนี่ หมู่ว่านนี่พ่ออยู่ดอกหนึงแต่ว่าขาเพิ่น ขาเพิ่นไอ้ จับขึ้นมานี่เปื่อยก็หมองเลย เอาคุข่อยอยู่ไส เดี๋ยวข่อยไปหาคุก่อนเด้อ ข่อยมาเก็บเห็ดได้นี่โอ้ข่อยมาเก็บบักไม้ เก็บบักไม้จะได้เห็ด เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งหมู่มันก่อนมันมีอีกบ่ หาไปเรื่อยๆมันต้องมีละสักดอก หมู่ว่านนี่นะเปื่อยก็มือแต่เสียดายว่าซั่น เห็นแล้วครุเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยังงามเลยดอกนี้แกงอิ่มเลยนะเนี่ย สาธุเด้อปล่อยนี่เด้อ ปล่อยนี่เด้อจักดอก